ว่าก็คือหัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะ
โดย
โด
อืม คือทางเอื้อยนางบ่ให้โอกาสเพิ่นบ่ หรือว่าแบบต่างคนต่างแบบบ่รู้สึกว่ามักรักหั้นนะ
อารมณ์แบบ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
ทางเราก็ได้มาหาทาง อ่า เอื้อยนางเพิ่นอีกเทื่อเนาะ สาระเนาะ
โดย ๆ
ก็ถือว่าเราบ่ได้มาแต่โดนเติบแล้วเนาะ ได้เป็นเดือนแล้วจักเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
<chuckles>
แบบว่ามาถ่ายเปิดใจเพิ่นแล้วก็บ่ได้มาถ่ายเลยหั้นนะ ก็มา เรามาล่าสุดมื้อใดเกาะ
โดย
แต่โดนแล้วเนาะ
โดนแล้วเนาะ
แม่นแม่น แนวใดก็โดน
<chuckles>
<laughs> เป็นจั่งใด อ่า เอื้อย แบบว่าเรื่องของหัวใจหั้นนะ มีคนมาปิดแล้วบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีคนมาปิดอยู่
แม่น
ป๊าดโถ คือสิ อ่า โดนแท้แท้ผู้บ่าวก็ยังบ่มาปิดแบบใด บ่มี ตอนนี้ซะเอื้อย มีคนคุยอยู่บ่
ก็มีอยู่อะ แบบบ่ได้จริงจังอิหยังหั้นน่ะ
โละ เอ่อ คุยแต่บ่ได้จริงจัง
อืมอือๆ
แม่น
ขั้นตอนแบบว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวซะเนาะ
แม่น
อืม
โดยๆ
หลายคนบ่เอื้อย
ๆ
มีก็หลายแต่ก็หมดไปหมดไป
เออ <chuckles>
<laughs> แต่กี้ก็หลาย แต่มันเป็นสาเหตุแนวใดเดะเนาะ คือว่าเบิดไปเบิดไปแท้
อืม
เออ
ตอนทำอิฐก็ดายเนาะ
แม่น
พออยู่มาก็เริ่มเหลือบ่กี่คน
<laughs>
<chuckles>
เป็นแนวใดเกาะเอื้อย แบบเขาเจ้า อั่น สาเหตุแนวใดเนาะ ที่ว่าไปหั้นนะ คือบ่อยากโอ้ลมต่อแท้ โอ๊ย คันหัวนำเดะ
<chuckles>
<laughs> หนุ่มทางใดซะตอนนี้ลมน่ะเอื้อย
ไทย
ฝั่งไทยบ่
โดย
อายุเพิ่นก็หลายบ่ คนที่ลมมาเดี๋ยวนี้
ก็ลมก็ม่วนว่าลมเป็นบ่าว ผู้บ่าวผู้สาวนี่ก็ลม
แบบ
ลมแบบต่างลึงเคยกันบ่
เขาก็แชตมาแม่นเคยแบบ
อื มถามไถ่กัน
เออ
แม่น
เออ เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ แบบซี้ซะเนาะ
แม่น
เออ
ก็แบบบ่ได้เป็นแบบจริงจังกับผู้บ่าวผู้สาว
โดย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 
อือ
โดย ๆ
ก็บ่ได้คิดว่า เออ อั่น ลมเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ แต่ว่าก็คือหัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะ
โดย
อืม คือทางเอื้อยนางบ่ให้โอกาสเพิ่นบ่ หรือว่าแบบต่างคนต่างแบบบ่รู้สึกว่ามักรักหั้นนะ
อารมณ์แบบ ก็จักแบบไปกับ ไปเองน่ะ แม่นอยู่เว้า เว้า เว้าบ่เข้ากันแล้วก็
ไปเอง
เออ
แม่น
เออๆ
อ๋อ
เขา เขาเว้ามามันก็บ่เข้ากับเราเนาะ แบบ
โดยโดยโดย
ๆโดยๆ
เราก็
คนเราเนาะ
อืมอือ ๆ
ซั้นว่าคัน คันขึ้นชื่อว่าเว้าบ่เข้ากันแล้วมันก็ไปกันยากเนาะ
แม่น
คนเราสิมาเป็นชู้เป็นแฟนกัน
โดย
สิมาเป็นผัวเป็นเมียกันต้องเว้ากันเข้าใจเนาะ
อืม
อันนี้บางคนนี่เว้า เราเว้าไปทางหนึ่งบัดมัน มัน มันเว้าบ่ถูกคอกัน บางคนนี่ก็มักใจร้อนซะเนาะ
แม่น
แบบบ่ให้เวลาเราหั้นนะ
โดย
เออ เนาะ คนเราสิมาเป็นชู้เป็นแฟนกันก็ต้องให้เวลากัน แม่นบ่ล่ะเอื้อยเนาะ
โดย
เออ บางคนนี่โอ้ลมกันปึ๊บปั๊บก็อยากเป็นแฟนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนาะ บางคนนี่ก็เว้าบ่ถูกกันแบบนี้หั้นนะ นั่นแหละสาเหตุ
อืม
ที่ว่ามีแล้วก็หายไป บางคนก็ใจร้อน
แม่น เข้ามาเว้าแบบแนวเราบ่มักหั้นน่ะเนาะ
<laughs> แม่น
ก็ค่อยเป็นค่อยไปแหละเนาะ
อืม
แม่นแม่น
โดย
คือทางเอื้อยเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละ เพิ่นก็เป็น อ่า สาวคูเนาะ
โดย
เออ หาเวลา อ่า แชตก็มีอยู่เนาะเอื้อยเนาะ เวลาพักเนาะ
ก็มี แม่น
เออ เวลาพักผ่อนแบบนี้หั้นนะ เวลาเลิก อ่า ลากการมาแบบนี้แหละเนาะ เอื้อยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ซะมื้อนี้นะ
อืม กินแล้ว
โอ้ กินกับหยังมื้อนี้นะ
กินกับป่นกบ
โอ้ คือว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดู อ่า ยังเป็นฤดูฝนอยู่เนาะ
ฤดูกบ
เออ กบก็ช่วงนี้ก็คือว่ามันหั้นแหละ
โดย ๆ
เออ ก็คือว่ากินแต่ว่าคนงามบ่ปิดกบก็กินคือกันเนาะซั้นเนาะ
<laughs>
โดย ก็คือ อ่า จักโมงสิให้ข้าวสอน
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งเนาะ
อืม
ก็ถือว่ายังอยู่
โดย ยังมาทันอยู่เนาะ
แม่น ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเนาะ คือทางเอื้อยก็ยังเปิดใจยังเปิดไฟเขียวอยู่ตอนนี้เนาะ
แม่น
ถ้าว่า อ่า มีหนุ่มหนุ่มบางเทื่อ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นยังบ่เห็นในช่องเราเนาะ สาวหล้าน้อยเนาะ
โดย
บางเทื่อเราก็เลยมาอัปเดตให้ อ่า เอฟ ซี ใหม่
แม่น ๆ
เออ บางคนเพิ่นก็รู้ว่า
อืม
เออ บางคนก็ว่าย้านสาวนางเปิดใจมาแต่โดนแล้ว ย้านว่ามีคนคุยแล้วนะเพิ่นว่า <coughs> เพิ่นก็บ่กล้า อั่น สิมาขอเฟซขอ LINE เนาะ
โดย
เออ ทางเราก็เลยออกมา มาถ่ายคลิปเพิ่นมาชี้แจงเลยว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืม
โดยๆ
ก็คือทางผู้บ่าวเด้อซะ อายุเพิ่นทางเราก็ถ่ายทำแต่โดนแล้วเนาะ อาจสิลืมว่าซั้นซะ อ่า อายุผู้บ่าวนี่จักปีเกาะเอื้อย
ห้าสิบลงมา
ห้าสิบลงมาเนาะ
โดย
โดยโดย ก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ อ่า สะ อ่า หนุ่มแบบอายุผู้บ่าวนี่นะห้าสิบลงมาเนาะเอื้อยเนาะ หนุ่มฝั่งใดก็ได้บ่
โดย
หนุ่มฝั่งใดก็ได้ สิ <laughs> เป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ได้เบิดเอื้อยเนาะ
แม่น
เอาง่ายง่ายก็คือขอความจริงใจซะเนาะ
โดย
<chuckles>
<laughs> หนึ่งมาก็ขอความแบบจริงใจซะเนาะ สองเราสองมาก็คือทางเอื้อยนี่ก็พร้อมแม่นบ่
อืม
พร้อมแบบอยากสร้างครอบครัวแม่นบ่เอื้อย
แม่น พร้อม
เพราะว่า
โดย ๆ
เราก็อยากมี อ่า เสาหลักเนาะ เออ พอได้เว้าพอได้จาเนาะเอื้อยเนาะ พอได้แบบปรึกษาหั้นแหละ
อือฮึ
เว้าง่ายง่ายซะเนาะ <laughs> สิเป็นหนุ่มทางใดก็ตามเพิ่นว่าขอแต่เว้ากันถูกคอกัน
โดย ๆ
สาวน้อยสิถามเพิ่นมีหยังเนาะ
<chuckles> เป็นแนวใดเอื้อยในความรู้สึกยังมีความเขินอายอยู่บ่ คือแบบบ่ค่อยเว้าหั้นนะ ก็ยังอายอยู่บ่
<laughs> ก็ แม่น ก็แบบบ่มักเว้า
เออ เออ ๆ โดย อะ ก็สมมุติว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วอยากโอ้อยากลมนำก็ยังสามารถโอ้ลมได้เนาะ
โดย
อืม อือ ๆ แสดงว่าหัวใจก็ยังว่างคือเก่า
แม่น
อืม ซึ่งแบบว่าหลายหลายคนเพิ่นก็สงสัยเนาะว่าทางเอื้อยนางนี่บ่เห็นออกคลิป อ่า แต่โดนโดนเพิ่นปิดใจปิดหยังไปแล้วบ่ ก็ยังคือเก่าเนาะ
โดย
อะ มื้อนี้ทางเราก็เลยมาถ่ายอัปเดตแล้วก็ถ่ายทำให้ทางหนุ่มหนุ่มเพิ่นเนาะ ก็คือพร้อมสร้างครอบครัวนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เอื้อย
ร้อย พร้อม เพิ่นเพิ่น
พร้อมคักแน่เนาะ
แม่น เราก็อยากมีเสาหลักแหน่
อืม อือ ๆ ๆ ในการที่แบบว่าโอ้ลมกันนี่นะ อ่า มีบ่เอื้อยแบบทักเข้ามาปุ๊บนี่เพิ่นขอเป็นแฟนโลดนี่
ก็มี
มีเนาะ
แต่เราก็ยังบ่พร้อม เราไกลหั้นนะ
เออ เออ ๆๆ
เราก็ยังบ่พร้อม
โดย คือมันไวเกินไปเนาะ
แม่น เราก็ยังบ่รู้หน้ารู้
<chuckles>
เว้าพื้นหั้นนะ
โด
<chuckles>
ย ๆ ๆ ก็อยากให้เวลาสัก อ่า สามสี่เดือนบ่เนาะ เป็นเวลาซะ
โดย
สิได้โอ้ลมกัน รู้จักนิสัยใจคอกันเนาะ
อือฮึ
<chuckles> โดย เป็นใดช่วงนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่
เกี่ยวแล้ว เกี่ยวมื้อวันเสาร์แล้วฝนตกค่ำ
เออ เกี่ยววันเสาร์กับวันอาทิตย์ฝนตกซ้ำบ่ <chuckles> โดย
แม่น
ไปได้กู้ทันอยู่บ่
ทันได้แต่ครึ่งหนึ่ง บ่ทัน
อืม อือ ๆโดย
มีแต่พ่อเฒ่าอยู่เดะ
โอ
มีแต่พ่อเพิ่น
้
อันนั้นเพิ่นอยู่ อยู่ผู้เดียวเพิ่น
โดย ๆ ๆ ก็คือแบบในการเกี่ยวข้าวนี่จ้างเอาบ่เอื้อยหรือแนวใด
เกี่ยวอ้ายน้องนาใกล้นี่ก็
อืม
เกี่ยวช่วย
อือ
ข้อยช่วยเจ้า เจ้าช่วยข้อยหั้นนะ
โอ้ โอ้ ๆ โดย ๆ ช่วยกันไปช่วยกันมาเนาะ จนเท่าแล้วพู้นแหละ
แม่น
<chuckles> ตั้งแต่ว่าทางเอื้อยเปิดใจมาเนาะ มีหนุ่มหนุ่มแบบข้ามมาหาอยู่บ่เอื้อย
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
แม่น
แบบว่าทางเอื้อยนางนี่บ่ให้เพิ่นมาหรือว่าเพิ่นบ่อยากมา
ก็แบบบ่ เราก็บ่ได้จริงจังแบบแชตลมกับลม ลม ลมไปลมมาแล้วไปหั้นนะ แบบ
อืม อือ ๆ ๆ แบบว่าเพิ่นเงียบไปเลย เพิ่นบ่ได้บอกสาเหตุบ่
แม่น ก็บ่ได้ว่าจั่งใด
โอ้ เออ ๆ ๆ อันนี้ทางเราก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นเงียบไปเพราะหยังเนาะ หรือว่าเพิ่น
โดย
อ่า มีลูกมีเมียอยู่แล้วบ่ เพิ่นจึงเงียบไป <chuckles>
ก็เพิ่น จักเราก็บ่รู้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่มีเมียเนาะ หั้นนะ
อืม อือ ๆ ๆ โดย ๆ อา ก็คือแบบบ่รู้สาเหตุในการที่ว่าเพิ่นเงียบหายไปเนาะ
แม่น
เอ้อ หลอกไฟ <laughs> สะเมยตำหยัง
เออ ไปตำ ไปตำหลอกไฟ
เออ โดย ๆ
ว่าจะไป
โอเค
อืม ได้แล้วบัดนี้เนาะ
ลิ้นไฟแสงสี <laughs> เออ
เจ็ดไฟแสงสี <chuckles>
รุ่นบ่ธรรมดาข้อยนี่ เฮ็ดไฟแสงสอกแสงสี
โดยๆ
อืม
ฝนตกเซา คิดว่าฝนเซา ฝนพู้นแหล้วบัดนี้สิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
โดย วันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละ พักการแล้วก็ไป
อืม วันเสาร์วันอาทิตย์ไปเกี่ยว
แม่น
โอ้ แสดงว่าทางเอื้อยนี่ได้เกี่ยวแต่เสาร์อาทิตย์เนาะ
โดย เสาร์อาทิตย์
อืม โดย ๆ ๆ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็เฮ็ดหน้าที่ตัวเอง
แม่น
<chuckles>
ได้แต่เสาร์อาทิตย์เฮ็ดเวียก
โดย โดย ก็บ่มีหนุ่มหนุ่มชวนไปเที่ยวฝั่งไทยแหน่บ่เอื้อย
บ่มี
อืม
ยังบ่มี เพราะว่าเพิ่นลมกันก็ยังบ่ได้ขั้นฮอดแบบเป็นชู้เป็นแฟนว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ก็เลยยังบ่ฮอดขั้นตอนนั้น
โดยโดย
เออ ย้านว่าบางเทื่อมีแบบบ่รักเป็นชู้เป็นแฟนแต่ว่ารักเป็นพี่เป็นน้องว่าซั้นล่ะน้อยเนาะ เออ
ก็มีอยู่เพิ่นให้
แม่น
โอ้ มีอยู่บ่
แม่น
โอ้
เพิ่นก็แชตมาโทรมา ลมแบบอ้ายกับน้องหั้นนะ
อืมเพิ่นนับถือเราเป็นน้องเป็นอ้ายแบบซี้ซะเนาะ
โดย
แม่น
อ้อ ก็ดีกันแหละเนาะ ความสัมพันธ์แบบซี้ บางเทื่อเพิ่นอาจสิมาทางฝั่งลาวเพิ่นก็สิมาเที่ยวนำเราเนาะ มาหลิ้นมาแว่หาแบบซี้ซะเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
บางเทื่อเราไปหาเพิ่นนี่ก็ไปแวะหาเพิ่นแบบนี้หั้นนะเนาะ
วันเกิดพี่เพิ่นเอาให้พันหนึ่ง
โอ้
อืม
ให้ ให้ ให้เอื้อยนะ
วันเกิดที่
แม่น
โอ้
ผ่านมาหั้นบ่
โดย
โด โอ้
เออ
ก็ถือว่า
โดยโดย
ให้น้องรัก อา
<laughs>
เนาะ
โดย
เออ ก็ดีคือกันนั่นแหละ เราแบบว่าบ่ได้เป็นชู้เป็นแฟนก็ได้เป็น อ่า อ้ายรักน้องรักกันแบบนี้หั้นนะเนาะ
แม่น
โดย
อืม ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ก็ถือว่าดีหั้นนะเนาะ อันนี้มันก็คือเอาง่ายง่ายคือเป็น ถ้าว่าเป็นพี่เป็นน้องนี่ มันสิว่าจั่งใด ความสัมพันธ์มันคือแบบยาวนานหั้นนะ
แม่น
เนาะ บางเทื่อเป็นชู้เป็นแฟนแป๊บเดียวก็เลิกรากันซะ ผิดใจกันเดะ อาจสิไปเลิกรากันง่ายเนาะ
โดย โดย
แนวใดซะ สาวหล้าน้อย
ทุกมื้อนี้เพิ่นยังโอ้ลมกันอยู่บ่กับ
มันก็แชตมาโทรมาเพิ่นก็ถามเฮ็ดหยังน้องแบบนี้
อืม โดย โดย ก็ยังโอ้ลมอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้โอ้ลมในฐานะชู้แฟน
ก็โทร แม่น แม่น
โอ
โทรล้มแบบอ้ายกับน้องนี่แหละ เพิ่นก็แชตมาเพิ่นก็ถามเฮ็ดหยังอยู่หยัง
โดยเพิ่นอายุจักปีเอื้อย
ห้าสิบ
โอ
อืม
้
เกือบเข้าห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ
แม่น
โดยโดย
หรือว่าทันได้เลื่อนขั้นมาเป็นแฟนบ่
<laughs> ยังอยู่แบบ
เออ ยังอ้ายน้องอยู่เดะ แบบซี้มันยาวนานอะแล้ว
เพิ่นก็มีครอบครัวเดะ
โอ้
อ๋อ เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
โดย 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 โอ้ ก็ถือว่า
โดย
ก็คือเพิ่น เพิ่นรักแพงหั้นแหละ
แม่นแม่น
แม่น
เนาะ
ก็ยังไคกว่ามีคนชังเนาะ
แม่น
โดย
เนาะ สาวน้อยสิมีหยังสิถามเพิ่นอีก
โดย สมัย
<laughs> เพิ่นจะถาม หือ
ช่องทางติดต่อเดะสะเอื้อย ยังคือเก่าบ่
แม่น ยังเล่นคือเก่า เฟซ LINE
อืมเฟซ LINE คือเก่าเนาะ
โดย
โดย โดย เพราะว่า อ่า หลังจากเราปล่อยคลิปนี้ลงอาจสิมีหนุ่มหนุ่มทักเข้ามาขอเนาะ
โดย
ทางเราก็สิขออนุญาตแจ้งให้เพิ่นคือเก่าว่าซั้นซะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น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 
โดย
โดย
ถ้าว่าเราเอาไปแล้วลงรูปลงหยังก็สิขอนำเอื้อยเพิ่นคืนเนาะ
แม่นแม่น โดนนานแล้วเดะ
แม่น เพราะว่าเป็นเดือนแล้วเดะเนาะ
โดย โดย
อืม
ก็โอเคเนาะ มีแต่ว่าให้ทางเอื้อยเพิ่นก็พบพ้อเนื้อคู่ไวไวเนาะ
โดย แม่นล่ะ
เออ
ทางเราก็สิเว้าระยะห่างเนาะ
โดยโดย
สิได้ขอตัวร่ำลาเพิ่นไปก่อน
โดย
โดย อะ สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อโดย